อ้าวโอเคหนึ่งอ่ะหนึ่งคนอีกคนหนึ่งอ่ะของเรา อ่ะโอเค อันนี้ครบสามคนเป็นสามคนแรกที่ครบอาจารย์แจกกาแฟก่อนอ่าปรบมือปรบมือนะคะ อันนี้มอบนะคะมอบนะคะ มอบนะคะ อันนี้มอบนะคะอ่า ยกนิ้วหน่อยยกนิ้ว อ่าโอเคเขาบอกว่าเสร็จก่อนกลุ่มแรก โอเคเอาปรบมือให้ผู้โชคดีด้วยนะคะสนุกสนานส่วนคนอื่น ส่วนคนอื่นไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องเสียใจ อ่ะ อันนี้อันนี้น้องสาวอาจารย์เองเดี๋ยวให้น้องสาวอาจารย์แจกคนละหนึ่งซองสำหรับคนที่ช้าอ่านะคะแจกเลยคนละซองนะคะ
หนึ่งครั้ง เตรียมความพร้อมตอนนี้จะสมมุติตัวเองเป็นอาจารย์อุ้ยนะคะอ่ะปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง ปรบมือสามครั้ง ปรบมือสี่ครั้ง ทีนี้ก็เตรียมวอร์มตัวเองต้อนรับนะคะให้การต้อนรับท่านผู้บริหารสูงของบริษัท All Generation หรือบริษัท All Love อาจารย์กวิตาต้นประเสริฐค่ะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่สาด้วยนะคะ สุดยอดนะพิธีกรของเรา อาจารย์ ภูมิใจอ่ะ ภูมิใจนะคะน้ำตาจะไหลจริงๆนะภูมิใจจากใจจริงๆภูมิใจในส่วนของวันแรก ที่เราได้มาอีสาน จำได้ใช่ไหมคะ วันนั้นอาจารย์ไปที่บ้าน เรามีคนนิดเดียวเอง เนาะไปนั่งคุยกันนิดเดียวเองนะคะ เหมือนอาจารย์ธนัทเองก็ รู้สึกวันนั้นน่ะอาจารย์รู้ว่าอาจารย์ธนัทรู้สึกกังวล กังวลกลัวนะคะแต่ว่าวันนี้ อาจารย์ทำได้และทำได้ดีเอาปรบมือเลยค่ะนะคะสุดยอดสุดยอด และอาจารย์เชื่อว่า นอกจากอาจารย์ธนัทแล้วมีคนอีกหลายคนที่ภูมิใจก็คือ upline ของเขาเองปรบมือดังๆให้สุดยอด upline ของเขาค่ะอ่านี่นะคะ ก็หลายๆท่านนะคะที่อยู่ที่นี่อาจารย์ก็รู้สึกดีใจนะคะรวมทั้งพี่ที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่เริ่มต้นนะคะกับพวกเรานะ
พัน การ เอ่อพันการ
นะคะ อ้าวยืนขึ้นขึ้นมาอ้าวปรบมือดังๆเลยค่ะนะคะวันแรกนี่คือเราไม่ได้รู้จักใครมากนะเริ่มต้นกันอย่างแบบน้อยๆแต่วันนี้นะคะอาจารย์เชื่อว่าอีสานจะเติบโตจากพวกเราแน่นอนปรบมือดังๆให้กับตัวเองด้วยนะคะที่รู้สึกภูมิใจเพราะว่าเหมือนพี่ชายพี่สาว
นุช